ต้องลุ้นกันค่ะว่าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่จะเป็นอุทยานมรดกอาเซียนแห่งใหม่หรือไม่นะคะโดยการประชุมคณะกรรมการอุทยานมรดกอาเซียนครั้งที่ 12 เมื่อวันที่ 26 ถึง 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งคณะกรรมการไทยนำรายงานนี้ขึ้นเสนอด้วย อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าหลังจากนี้ค่ะยังต้องผ่านขั้นตอนการคัดเลือกพื้นที่มีการประเมินความหลากหลายทางชีวภาพโดยผู้เชี่ยวชาญของอาเซียนทำรายงานจนผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการและคณะทำงานอาเซียนด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพรวมถึงการรับรองจากเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งอาจจะใช้เวลาไปอีกประมาณ 2-3 ปีแต่เชื่อว่าที่เสนอไปไม่น่าจะมีปัญหาค่ะเพราะว่าดอยอินทนนท์มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติแล้วก็มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยว
โอ้โหดอยอินทนนท์นี่ เป็นพื้นที่ที่เป็นต้นน้ำของ ลุ่มน้ำปิงของเรานะครับต้นน้ำไปจนถึง ก็ถ้าพูดถึงก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีความหลากหลายในเรื่องของระบบนิเวศทั้ง <coughs> พื้นที่ที่เป็นป่าดิบเขานะครับป่าดิบชื้น แล้วก็จะมีชุมชนที่สามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์อย่างยั่งยืนนะครับมีโครงการพระดำริในการที่พัฒนาอาชีพพี่น้องประชาชนมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติในการที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปเที่ยวสัมผัสกับความหลากหลายซึ่งเราก็มีเส้นทาง หลายๆเส้น
นอกจากดอยอินทนนท์ที่ต้องลุ้นค่ะประเทศไทยมีพื้นที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานมรดกอาเซียนแล้ว 10 แห่งนะคะได้แก่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาหมู่เกาะสุรินทร์หมู่เกาะสิมิลันอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง นอกจากนี้ค่ะยังมีอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองอุทยานแห่งชาติเขาศกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวอุทยานแห่งชาติภูกระดึงและศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี ซึ่งการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานมรดกอาเซียนจะช่วยเพิ่มศักยภาพทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวและการสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่รวมถึงสร้างเครือข่ายอนุรักษ์ที่ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมได้อีกด้วยค่ะ